ธี่หยด รายได้แรงพุ่งสู่ 400 ล้านรวมตัวทำบุญใหญ่หลังเจอความเฮี้ยน ธี่หยด นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เขย่าวขวัญที่ทำรายได้แรงไม่หยุดกับการพุ่งทะยานสู่ 400 ล้านในตอนนี้แล้วก็ยังมีความหลอนนอกจอไม่หยุดเช่นกัน เมื่อนักแสดงดาวรุ่ง มิ้นท์รัตนวดีวงศ์ทอง ผู้รับบทบาท แย้ม ก็เจอกับเรื่องขนลุกเมื่อถูกผู้มีประสบการณ์ทางวิญญาณทักอยู่เรื่อยๆ ให้ไปทำบุญเพราะมีวิญญาณตามติดและมีหลายคนทักว่าให้ไปทำบุญให้กับน้าแย้มตัวจริงที่มิ้นรับบทอยู่ เพราะว่าเรื่องนี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง ซึ่งเมื่อทำบุญส่วนตัวไปแล้ว ก็ยังมีคนทักอีกถึงวิญญาณที่ยังตามติด น้องมิ้นเลยนัดเพื่อนๆนักแสดงธี่หยดไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณน้าแย้มตัวจริง วิญญาณผีขุดดำและสัมภเวสีทั้งหลายร่วมกัน ล่าสุดทางช่อง 3 และ M Studio เลยจัดรวมตัวกันเข้าวัดจัดชุดใหญ่ นำทีมโดย คุณสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์ประธานกรรมการบริหารบริษัท M Studio จำกัด และโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ คุณแป๊บนริศยุวบูรณ์พร้อมด้วยเหล่านักแสดงมิ้มรัตนวดีวงทอง จูเนียร์กาดบัณฑิตใจดี เฟรนธีรกฤษเพชรบุญยเกียรติและนีน่าณัชชาเจสสิก้าพาโดวัน ไปไหว้พระกราบพระบรมสารีริกธาตุทำบุญถวายสังฆทานให้อาหารปลากันที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสบายใจและใจฟูสุดๆที่ภาพยนตร์ธี่หยดได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมดีเกินคาด